นี่เธอ
อะ
นี่เป็นเงินเก้าพันเงินเดือนเดือนนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว งานที่ผมแนะนำให้อ่ะโอเคไหม
ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
งั้นผมขอหักไว้สองพันเป็นค่ากินข้าว ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ผมแนะนำให้ ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจทำงานล่ะ ผู้จัดการครับ
เชน เงินเดือนออกแล้วเหรอ
เอ่อใช่ครับ
งานที่ผมมอบหมายให้คุณเป็นไงบ้าง
เอ่อดีมากเลยครับ
งั้นผมขอส่วนแบ่งสองพันเป็นค่าตอบแทน
เอ่อ
ผมไม่ได้ทำเกินไปใช่ไหม
ไม่ไม่เลยครับ
ฮัลโหลลูก เงินเดือนแม่ออกแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้แม่จะโอนเงินไปให้นะ
ไม่ต้องหรอกค่ะแม่ เงินเดือนเดือนที่แล้วที่แม่โอนให้ยังมีอยู่ค่ะ แม่คะ เมื่อไหร่แม่จะกลับมาหาหนูกับยายคะ
แม่เพิ่งได้งานใหม่ลูก ตอนนี้คงลาไม่ได้ แม่อยากตั้งใจทำงานก่อน แค่นี้ก่อนนะลูก รักลูกนะ ดูแลยายด้วย
รักแม่เหมือนกันค่ะ
จ้า
คุณโอ ช่วงนี้ทำงานหนักหน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพักก่อน แล้วตามผมมาที่ห้องนะ
ได้ค่ะ ผู้จัดการมีอะไรจะใช้ฉันหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้ผมแอบได้ยินคุณคุยกับลูก ผมไม่ได้เสียมารยาทใช่ไหม
อ๋อ ไม่ค่ะ
คุณคงไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วสินะ
ก็เกือบสองปีแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวปีใหม่นี้ผมหยุดยาวให้คุณหนึ่งอาทิตย์ คุณไปอยู่กับคนในครอบครัวให้เต็มที่เลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เงินของคุณ
เออ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก เงินนี้มันเป็นของคุณ ต่อไปก็อย่าให้ใครรังแกอีกล่ะ คนดีๆแบบคุณก็คงได้รับสิ่งดีๆเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ